โอเคครับก็สวัสดีครับก็พบกับ ช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม Nissan March นะครับ Nissan March คันนี้นะครับ ก็มอเตอร์พัดลม มีเสียงดังนะครับ โอเคครับไปดู ลักษณะของปัญหากันได้นะครับผมจะทำการสตาร์ทเครื่องรถเพื่อ อ ดูปัญหากันนะครับ นี่ครับนี่เราก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องรถแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการเปิด เอ ซี นะปุ่ม เอ ซี เนี่ย กดเข้าไป โอเค เห็นไหม เสียงจะดังเข้ามาในห้องโดยสารเลยนะครับ อืม เสียงก็จะดังเข้ามาในห้องโดยสาร โอเคครับไปดูข้างหน้าเลยนะครับตรงพัดลมอ่ะว่า พัดลมจะหมุนยังไงนะครับ นี่ครับนั่น ใบพัดเนาะ ก็จะหมุนเนี่ยเลยครับ ในเราจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ โอเคครับนี่เรารู้ปัญหาแล้วเราก็จะไปทำการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมครับไปดูวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมกันได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนในการถอดเนาะ เราก็จะถอดตัวท่อยางหม้อน้ำออก แล้วก็ตัวสายไฟคอนเนคเตอร์ยึดพัดลม แล้วก็ มุมนี้จะมีน็อตเบอร์สิบตรงนี้ตรงนี้ ยึด ตัวพัดลมสองฝั่งเลย แล้วก็คลิปด้านล่าง โอเคครับเราจะไปทำการถอดกันเลยนะครับ โอเคครับในการต่อถอดนะครับผมจะทำการถอด แบตเตอรี่ออกนะครับแต่จะไม่ถอดคานตัวนี้ออกมานะครับ นี่นะเราทำการยก แบตเตอรี่แล้วก็ถอดฐานยึดแบตเตอรี่ออกมานะครับแล้วก็ ยก พัดลมออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมนะ โอเคต่อไปเราก็จะทำการขันสามตัวนี้ออก เพื่อทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป โอเคนะ โอเคครับนี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับ ในการถอด มอเตอร์พัดลมนะจะขันสกรูด้วยกันสามตัว ส่วนตัวนี้จะเป็น มอเตอร์นะ ตัวนี้เป็นของเทียบนะไม่ใช่ของแท้ โอเค นี่ก็ถอดออกเลยนะ โอเคครับนี่ก็เป็นมอเตอร์เนาะมอเตอร์เก่าเราทำการถอดมาแล้วต่อไปเราจะใส่ ตัวมอเตอร์ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ โอเคครับ ไปดูวิธีการใส่เลยนะครับ โอเคครับนี่ก็เราได้ทำการใส่มอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบ เข้าไปนะครับโอเคครับ โอเคนะครับ เปิดแล้วไปแล้ว โอเคครับคลิปการ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลม Nissan March ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel ด้วยครับพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ